ยุของกองทัพบก อสมท กรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็วิทยุในส่วนของราชการทั้งหลายเพื่อขอความร่วมมือเนี่ยให้ ปรับปรุงการโฆษณาที่ไม่ให้ผิดกฎหมาย ท่านรองเลขาธิการอย.จะแถลงสรุปนะคะว่าเคสล่าสุดเนี่ยที่เราได้มีการ มีบทลงโทษนะคะการโฆษณาที่ผิดกฎหมายร่วมกันไป ของอย.แล้วก็ที่กสทช.จะดำเนินการด้วยเนี่ย เป็นการทิ้งท้ายปีนี้นะคะก่อนที่จะเริ่มต้นปีหน้าเราก็จะมีการเฝ้าระวังร่วมกันอย่างเป็นระบบแล้วก็คงจะมีมาตรการเชิงรุกมากมากขึ้นนะคะสื่อก็มาถึงเราวันนี้เองนะคะ ที่อย.ส่งมาก็น่าจะเป็นฟรีทีวี รายแรกๆนะคะตั้งแต่เริ่มออกอากาศในระบบดิจิทัลเนี่ยนะคะ ที่ถูกคำสั่งทางปกครองนะคะก็ยังอยู่ในขั้นของการตรวจสอบอยู่ในล็อตต่อไปก็ฝากเตือนไปยังสถานีโทรทัศน์ทีวีดิจิทัลนะคะโดยเฉพาะช่องใหม่ๆที่มีปัญหาเรื่องร้องเรียนเข้ามาตอนนี้อย.กับกสทช.ยังตรวจสอบอยู่ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากขึ้นไม่เช่นนั้นก็จะเจอคำสั่งให้ระงับแล้วก็ถ้าไม่ระงับก็จะมีการปรับทางปกครองวันละ สองหมื่น บาทรวมไปจนถึงโทษปรับสูงสุดได้ถึง ห้าล้านบาทนะคะและบอร์ดกสทช.ก็ได้กำหนดแนวทางไว้ว่าถ้ามีการกระทำความผิดรุนแรงซ้ำซากเนี่ยก็จะถึงขั้นพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตได้นะคะและก็จะมีการบันทึกประวัติการกระทำความผิดดังกล่าวที่จะมีผลในการพิจารณาใบอนุญาตของผู้ประกอบกิจการวิทยุอยู่ในช่วงกระบวนการ พิจารณาเรื่องร้องเรียนอยู่หลายสถานีด้วยกันก็อยากให้เฝ้าระวังนะคะโดยเฉพาะช่องที่ตอนกลางค่ำกลางคืนหรือว่าช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยมีการแทรกโฆษณาเสริมอาหารเหล่านี้เนี่ยตอนนี้อยู่ในข่ายการจับตาของอย.กสทช.ทั้งสิ้นรวมกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์แล้วก็ได้รับทราบเรื่องการปฏิบัติไปแล้วในช่วงหลังที่ถูกระงับไปในวันพฤหัสนะคะแต่พอพบการกระทำผิดซ้ำตามที่ ได้ลงนามไว้จากนี้ไปเนี่ยสำนักงานกสทช.ก็คงจะต้องเดินหน้าบังคับกฎหมายทางปกครองต่อไปตามกระบวนการค่ะข้อมูลเรื่องร้องเรียนต่างๆก็จะถูกใช้ในการพิจารณาออกใบอนุญาตด้วยเพราะฉะนั้นสถานีของรัฐรายใดมีประวัตินะคะ ก็จะถูกบันทึกไว้แล้วก็จะมีผลต่อการที่จะออกใบอนุญาตหรือพิจารณาความจำเป็นว่าท่านประกอบกิจการด้วยตัวเองหรือว่าปล่อยให้เช่าช่วงแล้วก็อาจจะมีการโฆษณาที่ถูกกฎหมายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นรวมทั้งวิทยุท้องถิ่นนะคะ สามพัน กว่ารายที่ตอนนี้กลับออกอากาศแล้วจากเดิม หกพัน กว่าราย
เตอร์ ตัวสื่อต่างๆ แล้วก็มีการรายงานแจ้งกลับมาที่ทั้งทางกสทช.เอง แล้วก็ทั้งทางด้าน สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่จะใช้ อำนาจตามกฎหมายในการลงโทษ
ไม่พอต้องมีใบอนุญาตโฆษณาด้วยซึ่งถ้าอันไหนไม่มีใบอนุญาตโฆษณาเนี่ยก็จะไม่ลงดูในรายละเอียดเลยก็คือปิดเลยนั่นแสดงว่าโฆษณาโดยไม่รับอนุญาตนี่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม
ก็ไม่ใช่ รวมถึงถ้าเกิดสงสัยในเรื่องของข้อความการโฆษณาเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในท้องที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดสามารถตรวจสอบได้